หากคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนที่มีกล้องที่เหนือกว่าความคาดหมายและสเปคที่เต็มไปด้วยความประทับใจ vivo Y500 Pro อาจจะเป็นคำตอบที่คุณกำลังรอคอย แต่ที่น่าสนใจคือมีอะไรบ้างที่ทำให้มันเป็นที่น่าสนใจจนเกินไป และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของผู้คนคงพลาดไป มาพบกับรายละเอียดที่น่าตื่นเต้นก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ 10 พฤศจิกายนนี้ครับ หลังจากที่ PM ของ vivo ยืนยันว่า vivo Y500 Pro จะมาพร้อมกับกล้องหลัก 200MP และหายไปสักพักล่าสุด vivo ได้ออกมายืนยันสเปคเพิ่มเติมอีกครั้งพร้อมกับดีไซน์ที่ทันสมัยและวันเปิดตัวที่น่ารอคอย แต่ที่น่าสนใจคือมีอะไรบ้างที่ทำให้มันเป็นที่น่าสนใจจนเกินไป ไฮไลท์ที่น่าสนใจ กล้องหลัก 200MP ไม่ใช่แค่จำนวนมีก้อนแต่ยังใช้เซ็นเซอร์ ISOCELL HP5 ตัวใหม่ล่าสุดที่มีขนาดใหญ่ถึงเศษ1ส่วน1 56 ซึ่งจะช่วยให้ภาพออกมาใสราวกับถ่ายด้วยกล้องDSLR แบตเตอรี่ 7000 mAh พร้อมใช้งานอย่างยาวนานโดยไม่ต้องกังวลเรื่องพลังงาน กันน้ำ IP68 IP69 ทำให้มั่นใจได้ว่าสามารถใช้งานได้ในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ระบบปฏิบัติการ OriginOS 6 บน Android 16 ทำให้การใช้งานราบรื่นและลื่นไหล หน้าจอถนอมสายตา 667 ความละเอียด 1 5K ช่วยให้ประสบการณ์การดูสีสันและรายละเอียดอย่างชัดเจน สิ่งที่คุณอาจจะพลาดไป เล่นเกม Mobile ได้ frame rate สูงสุด 120 fps พร้อมคะแนนทดสอบแต่ล้านแต้มทำให้เกมเมอร์ต้องตื่นเต้น ดีไซน์ที่ทันสมัย ยังคงใช้ดีไซน์กล้องวงกลมเป็นเอกลักษณ์กรอบเหลี่ยมพร้อมฝาหลังที่มีลวดลายเพิ่มความพรีเมียม คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่ากล้อง 200MP จะเปลี่ยนแปลงประสบการณ์การถ่ายภาพของคุณอย่างไร แบตเตอรี่ 7000 mAh จะช่วยให้คุณใช้งานสมาร์ทโฟนได้นานแค่ไหน vivo Y500 Pro จัดเต็มมาให้ในกลุ่มกลางอย่างแท้จริง และเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่ารอคอยจาก vivo อย่างแท้จริง คุณพร้อมที่จะเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ได้สัมผัสประสบการณ์นี้กันไหม ที่มา Gizmo China https://www.gizmochina.com/2025/11/04/vivo-y500-pro-geekbench-launch-date-key-specification/